ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sandbox City นี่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 โอเค โอเค เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะ การเล่นก็กด Play ไอซี เราจะขี่รถไปไหนกันดีทุกคน โอเค ผมจะขี่รถไปไหนผมรู้แล้ว ขอปรับอันนี้ก่อน ขออภัยด้วย เพราะอันนั้นคือเสียงขนมที่ผมเพิ่งกินไปนะ ขออันนั้นก่อน โอเค พวกเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะ เราจะขี่รถไปหาคนโปะเอ้ย ชนคนไปหนึ่งปากหน่อยซะหน่อยไหม โอเค ชนคนไปแล้ว ถ้าชนคนตายบางคนก็จะ มีเงิน drop ออกมานะ แค่เฉพาะบางคนนะเราจะไปหาเงินกัน นะ หาเงินที่ไหนสักแห่ง พวกเราจะไปหาเงิน จากคนขอ อะไรนะที่มันจะ โบกมือ ใครเคยเล่นเกมนี้น่าจะรู้เป็นอย่างดีว่า การทำงานโบกไอ้มันจะมีไอ้ซอมบี้ด้วยนะเนี่ยซอมบี้จะจัดการเนี่ยชนซอมบี้ตาย ถ้าชนซอมบี้ตายเนี่ยถ้าซอมบี้ตายเนี่ยมันจะได้เงินมาด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อลองไปโหลดมาเล่นเอาเองนะโอ้มันวิ่งหนีไปเลยโอเค ช่างหัวมันไปเถอะโอเค ไอ้แน่เพียงชนมันอีกครั้ง ไม่รู้ว่ามันจะตายไหม ถ้ามันตายนี่โชคดีเลยนะ โอเค เมื่อมันตายนะก็ตีเลยนะโอ้ไม่มีความอาย ช่างไปเถอะ โอเค นี่ไงเราจะชนมันอีกครั้งหนึ่ง ปักหนึ่งมันตายแล้วมันก็ไม่ drop เงินให้กูเนาะ เออเนาะไม่ขี่รถแล้วรถภาษาเฮียเลยวะ มันจะตามไปตอนนั้น โอเค ผมเห็น ไอ้แท็กซี่ตัวนี้ โอเค ผมจะต่อยหน้ามัน เนี่ยไอ้แท็กซี่ตัวนี้มันจะโบกมืออย่างนี้ และถ้าใครมีรถเนี่ย และขี่อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย มันก็จะเดินเข้าหารถคุณแล้วผมก็ต่อยหน้ามันเนี่ย ผมเพิ่งมันเห็นมาเนี่ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย ไอ้ต่อยมันต่อยมันตายอ้าอย่าทำฉันนะ ฉันคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสร้างช่างหัวแม่งดิเฮ้ยกูจะฆ่ามึงให้ตาย ต่อยหน้ามันตาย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  แล้วมึงจงโอเค มันมีเงินออกมาด้วย โอ้ my god นี่โคตรดีเลยว่ะโอ้ my god my god โอเค เราจะเป็นทำอะไรดี ลืมบอกไว้ไอ้ทางล่างที่มันให้เดินไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถลงไปได้แล้วผมก็จะมาต่อยหน้าตำรวจใส่เสื้อเขียวคนนี้ มึงจะไปไหนนะ หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะฉันไม่อยากโดนคนฆ่านะ และทำไมนายอยากตายเหรอ ไม่ฉันไม่อยากตายนะ หรือว่านายอยากต้องการชีวิตของใครสักคน ไม่ฉันคือเจ้าหน้าที่ตำรวจฉันต้องทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จไม่นายต้องโดนต่อยหน้าตาย ต่อยหน้ามันไม่สำเร็จพวกเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ทำอะไรดีเนาะแยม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 กระโดดแบบ slow motion ว้าว นี่กูกลายเป็นบ้าไปแล้วเว้เว้เว้ เราจะไปขโมยรถคันนั้นด้วย ลืมบอกไปเกมนี้เนี่ย คนขับเนี่ยไม่มีอยู่จริงไอ้เหี้ยคนขับเนี่ยไม่มีอยู่จริง เราก็จะไปขโมยรถคันนั้นนะด้วยการ slow motion ฉันขอตามเธอไปทุกที่ ฉันอยากขี่เธอจริงๆหมายถึงกูจะฆ่ามึงให้ตาย มึงจะมาฆ่ากูฆ่าพ่อมึงอะ มึงด่ากูเหรอไอ้รถอะไรนะ รถพยาบาลอยากโดนกูต่อยหน้าเหรอ มึงแน่จริงมึงก็ต่อยกูสิให้กูลืมไปรถเนี่ยมัน
ไม่กูติดกับดักแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่ไงจังหวะนี้แหละเราจะ slow motion นี่มันรถกูนี่หว่าแล้วเราก็ขี่มันลืมบอกไปถ้าเราขี่รถที่มันเคลื่อนไหวเองได้ ตาย ตึงขึ้นมาด้วยความพิรุธติงตังโอ้เจอว่าเราจะไปซื้อไม้เกตบอลกันนะ ยังสงสัยกันอีกว่ามีเงิน500ทำไมไม่ไปซื้อปืนล่ะโอเค ทำไมถึงไม่ซื้อปืนรู้ไหมปืนเนี่ยมันมีราคา500 บาทเนี่ยเราจะมา ตี ผู้ชายคนนี้กันนะ นี่ตีมึงให้ตายหาเลยโอ้ยเพียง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 อ่ะพวางเพีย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 งโอเคนี่มันกูใส่เสียงเอฟเฟกต์ เองไม่ได้ โอเคเนี่ยมันฆ่ามันกันโดยการเอาเพียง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  มันยังไม่ตายอีก เราจะมาตีมันครั้งสุดท้ายให้มันตายซะ ตายโอเคมันตายไม่มีเงิน drop ลืมบอกไป NPC ในตัวในนะโอเคแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์